โอ้ห้องนี้เอ่อห้องนี้เป็นห้อง ห้องใครเนี่ย ห้องพรุ่งนี้คุณยายใหญ่เขาจะนอนห้องเนี้ยเนาะ โอ้
ห้องสำรอง
เออเป็นห้องรับแขกนะเวลาแขกไปใครมาก็จะได้นอนห้องนี้ แบบแม่โอ๋กับพ่อพ่อพสนิทมา ป้าป๊ามาก็มานอนห้องนี้ โอ้ยอด
ห้องรับแขกมีสองห้องอีกห้องหนึ่งห้องนะ
เออ เออใช่ ใช่เลยโอ้เก่งจริงๆแต่ต้องบอกแม่โอ๋เนี่ยหมูสี่ตัวก็จะพอหรือเนี่ยวันเนี้ย
แปดตัว
เออ
แปด ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด แปดเก้า โอ้ได้หมูยี่สิบสามตัว
อืม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบอุ้ยเก็บดู พ่อมารักตาเนี่ย ไม่อยากได้แบบ
อืม
เขาสะบัด
เออเหอะได้แล้วมั้ง
ตัวเอง
เหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องถูซ้ำอีกทีพรุ่งนี้ต้องถูซ้ำอีกทีก่อนถึงจะได้แน่นอนเลยเนี่ย
หมูแปดตัวเพราะว่า
อืม
ตัวอยู่ไหนมาพรุ่งนี้แรงหมดเลย
อืม อืมโอ้ครับ เป็นห้องที่สามนะครับที่เฮียโมทำความสะอาดครับถูบ้านถูบ้านโอ้ โอ้ เป็นห้องที่สามที่เฮียโมทำ โอ้โหเก่งจริงๆ อือฮะ ยอดเยี่ยมเลย
คุณยายคุณยายใหญ่ดีใจ
เออ บอกพรุ่งนี้คุณยายใหญ่มาบอกว่าเออเฮเออเฮียโมถูบ้านต้อนรับนะเนี่ย
แล้ว
เฮียห้องที่สามแล้วถูเอี่ยมด้วย
ยายใหญ่ไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ได้เออไม่ได้เออน้องโมกถูข้างนอกไปเออ
แล้วคุณยายใหญ่ไปไหว้ตา
ไปที่ไปมาแล้วก็ต้องไปสิ เออ โอ้โห โอ้โหกำลังถูบ้านกันโอ้โหเนี่ยเฮียโมถูเอี่ยมจริงๆ แต่คนนั้นถูเลอะจริงๆนี่มาดูที่ป้าเกียรติมาดูที่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไปเปล่าไปบ้านเด็กหรือเปล่า ตอนเดียวกำลังถูบ้าน
ก็ มาดูโอ้โห โอ้ไปขยันจริงๆแล้วทุกซอกทุกมุมเก่งมากๆยอดเยี่ยมแล้วห้องนอนน่าจะถูไหมนะ ถูอีก โอ้โห ขณะนี้บ้านคุณตาคุณยายอยู่ในวันทำรณรงค์ทำความสะอาดครับโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆโอ้โห
ตาเพนไม่ต้องทำ
แล้วแจ๋วจะเพนไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เรียกแม่แม่อยู่ใต้โต๊ะ
แม่อยู่ใต้โต๊ะเหรอลูก โอ้ยายกิน
ไหนนะ
อ๋อ มันหมอบหมอบเหรอ
เอี่ยมจริงๆนะเนี่ยลูกไม่โอเนี่ย ถูเหมือนไม่โอเบี้ยเลย เรียนแบบเรียนแบบมาโดยโดยเต็มที่เลยเนี่ย
ได้หมดเลยใช่ไหม
อืม
หมดเลย
สะอาดเหมือนพ่อเขาเนี่ยอืม
อ่ะเหมือนพ่อเลยใช่ไหม
อืม ยอดเยี่ยมจริงๆ
หน่อย
เขตห้ามเข้าตอนในในนี้เขตเฮโมเขาห้ามเข้า
น้องจะถูด้วย
ไม่ได้ข้างในไม่ได้ข้างในเฮโมก็ถู
น้อง
น้องโมกรับผิดชอบข้างนอก โอเค ข้างนอกไม่ต้องถูครับถูข้างในเฉยๆครับไม่เก่งแล้ว ถูตรงนั้นไม่เก่งแล้ว ถูเฉพาะข้างในนี่ครับ
แล้วเรา
อ่า ตอนนี้คุณตาเอ่อเอ่อน้องเฮียโมช่วยคุณตาทำความสะอาดถู ทั้งหมดกี่ห้องเลยเนี่ย
ทุกห้อง
ถูทุกห้องเลย
ในครัว
โอ้โหในครัวด้วย
ครัววันนี้
โอ้คุณตาก็จะสบายที่เนี่ยบ้านคุณตาไม่ต้องมีไม่ต้องถูเองเลยเนี่ย โอ้โห
ถ้าคุณตาแต่ถ้าคุณตาไม่ให้โมไปโรงเรียนไปด้วยคุณตาต้องถูบ้านเองเลย
เออใช่ว่ะ
โมอยากไปเพราะว่าโมจะถูบ้านให้
อืม อืม
จะไม่ให้ไปด้วย
อืม เก่งจริงๆถูเอี่ยมซะด้วยนะเนี่ยเขตห้ามเข้าเขตห้ามเข้าบอกสิ
เขตห้ามเข้าเราให้ถูตรงนี้ แต่เฮียต้องนั่งถูตรงนั้น
เออเฮียเขากำลังทำความสะอาดอยู่
แล้วจะมีป้ายบอกว่าระวังลื่น
เออ Be careful slide
อืม ยกแยกเลยดีกว่า
อืม ไม่ใช่อันเดียวใช่อันเดียวอันนี้สกปรก
คุณตาเมื่อกี้เมื่อกี้เราเกือบจะล้มเลย
เพราะฉะนั้นสิสไลด์เฮียต้องต้องให้เฮียโมเขียนป้ายไว้ว่าอะไรอะ Be careful slide
มันก็ไปซื้อบ้านแมว
slide
สะอาด
area เก่งจริง
แต่เฮียโมก็ไปถูมันในห้อง
ๆอืม
มันก็ตกใจ
อืมโห อืมเฮียโมชอบสะอาดนะเนี่ย เฮียโมไม่ชอบสกปรก อืมเก่งจริงๆคุณตาไม่ต้องถูบ้านเองแล้ว
เอาไปถูที่แมวให้แมวมันมานอนปะ
เออใช่
ที่ของแมว
เอาพอถูห้องนี้เสร็จแล้วก็ต้องไปไปร้านไปทำไมอีกนะ ไอ้เครื่องซักผ้าไม่โอซื้อมาให้คุณตาดีๆจริงๆนะเนี่ย เออเครื่องถูบ้านอ่ะเออคุณตาก็พูดไปเรื่อยเปื่อย จริงๆแล้วเนี่ย แม่โอน่าจะซื้อมาให้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ของไป
เออเดี๋ยว ตาช่วย
ตรงกับพวกเก่าเนี่ย พวกเก่าแล้วนะพวกเก่าทำบ้านน่ะบ้านน่ะ
เรา
มันมีโรกินเต็ง
เราไม่อยากเอาช้อนอยากเราไม่อยากเอาช้อนอยาก
อะไร
อยากซ่อม
มันมีอย่างเดียวลูกมันมีอย่างเดียว
บ้านนี้ไม่มีซ่อมเข้าใจไหม
บ้านยายไม่มีซ่อมอ่ะ ซ่อมไม่มีซ่อม
คนอื่นเขากินแต่มีแต่ช้อนอย่างเดียวเห็นไหม
อืมโมอร่อยอ่ะ
เจโมอร่อยเนาะคุณตาซดน้ำส้มด้วย
น้ำแห้งโอ้ย เดี๋ยวให้หมอเสร็จเอาได้ไหมเอา อ๋อกินข้าวกันครับมีเฮ็ดกันมาด้วยเด้อโอ้ยดูดูเด็กน้อยกินก็ใส่ วิ่งอะไรเงี้ย กินไปก่อนน้อยเนี่ย
เฮโมเก่งมากเลยเห็นไหมเฮโมเพิ่มข้าวไหมเพิ่มข้าวไหมครับ พี่ไอ้เพิ่มข้าวไหมลูกตักข้าวสิลูก เหรอ
เขาเป็นผู้ใหญ่เลยเนี่ย ไม่ได้เขาไม่อะไรหรอก มาก เรียบร้อย